ครับช่วงเย็นวันนี้ก็จะเป็น พิธีซ้อมสวดพระอภิธรรมนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา องค์หลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์สุรจิตนะครับหลวงพ่อก็เดินทางมาถึงที่วิหารแก้วร้อยเมตรแล้วนะครับ องค์หลวงพ่อพระครูสมุพิชิตหรือองค์หลวงพ่อโอนะครับ ท่านก็เดินทางมาถึงที่วิหารแก้วร้อยเมตร
นำโดยท่านพระครูปลัดสมุสุตมเหรสัตโธ พร้อมญาติโยมฝ่ายคฤหัสถ์ก็พร้อมใจกันก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามีการแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางวัดก็มีความจำเป็นที่จะต้อง จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นการภายใน
เข้าได้
เฉพาะญาติโยมที่ พักอยู่ในวัดก็สามารถเข้ามาร่วมพิธีได้แต่ว่า ตำบลท่าซุงตำบลน้ำซึมแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำบลท่าซุงแล้วก็ตำบลน้ำซึมเพื่อจะเอาน้อมถวายกุศลในครั้งนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อิมินา สักกาเรนะ นังคัจฉามิ
อะระหะโต สัมมา สรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสมิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาจตุทิสัสสันทาตถาคติตังอาหุอโภคันตสาสนันติ สิภิกขโวทิปทันเต ภิกขเวตถาคตาทุกขาติพังคตา อนันตาปิยะติทุเข สมะเทมนุเสสุเยสนา โลกะ กัง วิย รตาขีนาสติ วิจาปัจจยาสังขตาเวทนาเวทนา ทุกขโทมนัสสุปายา
ขอเชิญสาธุชน สัมพุทธัสสะ นะโม ทีฆะรัตตัง หิตายะ
นี่เด็กนักเรียนก็ช่วยกันเป็นตัวแทน ถวายเครื่องไทยทาน
เป็นระหว่าง
แด่พระเถระ
ที่
แล้วก็คณะสงฆ์นะครับ
สัมมา สัมพุทธ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
มอบหมายการใช้
ตอนนี้ก็หลังจากเสร็จพิธีซ้อมในวันนี้นะครับโรงทานวัดท่าซุงนำโดยหลวงพี่พระใบดิกาพิษณุนะครับและก็ทีมงานแม่ครัววัด ก็วันนี้ทำเป็นข้าวแล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาวเลี้ยงเด็กนักเรียนแล้วก็ญาติโยมนะครับ แม่ครัวบอกว่าถ้าใบเดียวไม่อิ่มก็เอาสองฟองได้นะหนูนะ ไข่ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ อันนี้พ่อครัวทำอะไรครับ อันนี้เหรอครับลวกเส้น สวัสดีครับ อันนี้ก็แผนกลวกเส้นนะครับ ทำอะไรลวกๆเก่งครับวันนี้ ศิษย์เก่าพระสุธรรมนะครับรุ่นต้นๆนะครับ นี่ก็ลงมือผัดกะเพรา กระทะที่สองนะครับ นี่ก็แผนกทอดไข่ดาวนะครับ เด็กนักเรียนวันนี้มาเยอะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับปีนี้ โรงทาน จากคณะต่างๆของลูกหลานหลวงพ่อ จึงไม่สามารถเข้ามาร่วมงานได้นะครับ ทางโรงครัววัดก็ จัดตั้งโรงทาน ช่วยแทนของงานปีนี้นะครับ แม่ครัวไม่คิดว่ากะเพราจะขายดีปานนี้นะครับ หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลย ตัวเล็กไม่พอบอกให้เพื่อนตักเยอะๆได้นะ สองใบก็ได้นะลูก แต่อย่าเกินสามนะ เดี๋ยวคนทอดทอดไม่ทัน สองใบก็ได้ลูก นี่ก็นั่งกินกันแบบง่ายๆเลยนะครับ อาหารเย็นวันนี้ขายดีมากๆนะครับ เกือบหมดแล้ว